G-Vectoring+ ของ Mazda กับ Active Yaw Control ของ Mitsubishi ต่างกันยังไงบ้างครับ
อ่ะบาสไป
คือพวกเนี้ยแนวคิดมันเหมือนกันหมดก็คือ
ทำยังไงก็ได้ให้รถมันเข้าโค้งให้คมอ่ะ
อ่าเข้าโค้งแล้วเสียอาการน้อยที่สุด
อืม
แล้วหลักแนวคิดของพวกนี้ก็คือการกระจายแรงบิดระหว่างล้อ ทั้งล้อที่อยู่วงนอกและวงใน คือโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะกระจายแรงบิดได้อย่างอิสระ คือจะทำให้ล้อด้านในโค้งหมุนช้า ล้อด้านนอกโค้งหมุนเร็วเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพในการเข้าโค้ง
ครับ
ไม่ให้มันเกิดการ understeer หรือหรือหรือ over เยอะเกินไป
ครับ
ซึ่งในแต่ละแบรนด์ที่เขาคิดออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือต้นทุนเนี่ยใครต้นทุนสูงคุณก็ได้ซอฟต์แวร์ดี
อืม ครับ
จัดการกำลังล้อพวกนี้ได้ไว ซึ่ง Mitsubishi อ่ะเขาก็เคลมของเขาว่าไอ้ Active Yaw Control ของเขาอะ
ครับ
มันมันตอบสนองในการเข้าโค้งได้ได้ดี
อ่า
ซึ่งซึ่งมันก็จริง
อืมอืม
ซึ่งซึ่ง Active Yaw Control ของของ
อืม
Mitsubishi ผมว่ามันก็ทำงานได้ดี ก็ G-Vectoring+ ก็ก็ก็ไม่ต่างกันเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์มากกว่าที่มันใช้ในการคำนวณในเรื่องของอ่า
อืม ครับ
เขาเรียกอะไร yaw yaw อ่ะมันคือมันมันมันคือแกน
เออ อ่า
ที่
อืม
อ่าอ่า
ไว้ใช้ดูว่า
ฮะ
รถเนี่ยมันมีความเอียงจนจนเกิดอาการเสี่ยงที่ต่อการพลิกคว่ำต่อการเกิดการ understeer อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วมันเข้ามาช่วยควบคุมแรงบิดอ่ะได้ไวและเหมาะสมแค่ไหน
อืม อืม
อืม
ก็คือหลักๆมันคือเรื่องของระบบช่วยควบคุมรักษาเสถียรภาพการทรงตัวในขณะเข้าโค้งอะครับอืม
อืม